คุณผู้ชมฮะในช่วงนี้นะครับผมมีคู่รักคู่หนึ่ง
ครับ
มานำเสนอ อยากจะพูดคุยมากๆในอดีตนะครับเป็นข้าราชการ
ครับ
ปัจจุบันนี้ฮะเป็นนักธุรกิจนะฮะหลักร้อยล้าน
อืม
นะฮะเขาออกจากข้าราชการครับมาทำธุรกิจนี้ฮะชื่อว่าเชอร์เบน
ครับ
เป็นรองพื้นและแป้งเฮ้ยพูดคุยกันหน่อยทำไมชีวิตผกผันขนาดนั้นนะฮะคุณดิวและคุณแจ๋มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
นะฮะ
ค่ะ
นี่คุณแจ๋มคุณดิวนะฮะ
เหรอ จากข้าราชการนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นนักธุรกิจนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ร้อยล้านเลย
ใช่ค่ะ
แบรนด์ของเราเอง
ใช่ค่ะ
อา
แล้วดังมากใน TikTok ตอนนี้
ใช่
ครับ
ขายดีมาก
ค่ะ
เฮ้ย
ด้วย
ขายดี
เอ้ย
อ๋อขายดี
มาก
เล่าให้เราฟังหน่อยไหนไปมายังไงฮะ
มาก จากข้าราชการทำไมถึงผันตัวมาทำธุรกิจฮะ
ตอนเด็กๆนะคะจะมาฝันอยากเป็นทหารเหมือนพ่อ แล้วก็อยากเป็นแม่ค้าเหมือนแม่
ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ก็คือถือว่ามาไกลเกินฝันมากค่ะได้เป็นทั้งทหารแล้วก็ได้เป็นทั้งแม่ค้าค่ะ
อ๋อ ครับ ออกครบเลย
สุดยอด
ใช
อ๋
่
ออกจากราชการยัง
อ
ออกแล้วค่ะ ตอนนี้ออกแล้วค่ะ
เออก็ร้อยล้านแล้วนะเออ
ครับ อ๋อ
เงินเดือนตอนนั้นอะเงินเดือนค่อนข้างน้อยค่ะพี่ใช้เงิน
เออเออ ครับ
ครับ
เดือนชนเดือนก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเราต้องมีอาชีพเสริมนะ
ครับ
ก็เลยมาผลิตเป็นแบรนด์เครื่องสำอางเชบินตัวนี้ค่ะ
เออ เอาแล้วไปเริ่มยังไงถึงมาเป็นเชอร์เบนน่ะ
อ๋อ เป็น
ตอนนั้นคือจะมองตัวเองเป็นหลักเลยว่าเราอยู่ในจุดไหนต้องการอะไรค่ะ
ครับ
ครับ
คือเราเงินเดือนน้อยเนาะพี่เราอยากได้สินค้าที่ถูกและดี
ครับ
ก็เลยแบบลองคิดค้นพัฒนาสูตรค่ะจนออกมาเป็นสารสกัดที่เราใช้นะคะคือสารสกัดที่เทียบเท่า counter brand เลย
โอ
อาคือตั่ว้เราใช้มาก่อนแล้วก็
ใช่ ใช
ครับอา
โอ้ย่ มันแพงจังเลย
เออ
ซื้อไม่ไหวอันดับแรกนะ
ใช่
ครับ
อันดับสองแหมใช้แล้วก็ไม่ถูกใจไปบ่นกับสามี
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
สามีบอกอ้าวยังไงอะเป็นปัญหาของฉันไปแล้วเหรอเนี่ย
อา
ก็เลยช่วยกันคิดอย่างเงี้ยป่ะ
<laughs>
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
อาแสดงว่าสูตรเองก็ช่วยกันพัฒนาทั้งคู่ทั้ง
เอ อ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับพัฒนาช่วยกันใช่ครับผม
คุณดิวและคุณแจ๋มเลย ครับ
ครับ
ก็เลยออกมาเป็นสินค้าของเชอร์เบนเราตัวนี้ออก
อืม
ใช่เป็น
มา
ครับผม
แป้งพับแล้วก็รองพื้น
ใช่
นี่ออกมาพร้อมกันเลยหรือเปล่าครับหรือว่ามีตัวไหนออกมาก่อน
เอาเอาจริงๆ
เป็นรองพื้นออกมาก่อนค่ะ
ครับ
รองพื้นออกมาก่อน
พอลูกค้าใช้รองพื้นแล้วเขาว่า อุ๊ย อยากให้แบรนด์ออกทำแป้งด้วยอะไรเงี้ย
เออเออเออ
อืม
เราก็เลยออกแบบมาให้ใช้คู่กันเลย คือแบบหน้าปัง
ครับ
ตอนที่ภรรยามาบ่นเอาจริงๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ห่างกับผู้ชายเหมือนกันนะ
อืม
ใช่ครับ
คุณคิดยังไงครับตอนเขามาบ่น
ก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับก็คือผู้ชายอย่างที่บอกนะครับพี่มันห่างไกลก็เลยแ
เออ
ครับ
ต่มาคิดดูแล้วว่าเอออย่างที่บอกแล้วราชการรายได้พี่ๆคงจะทราบนะครับว่ามันไม่ได้มากมายอะไรก็เลยต้องเออโอเคแล้วก็เลยต้องช่วยกันแล้วต้องหาวิธีคิดแล้วว่าทำยังไงเราถึงจะมีรายได้เสริม
ครับ อืม
รายได้
ขึ้นมา
อ
เออ
เสริม
ก็เลยเป็นใ
บ่นนักเอามาลอง
า
ช่
ใช
กันดู
อา
ใช่ครับผม
่แล้วก็เครื่องสำอางราคาแพงด้วย
ครับ
ใช่
ก็เลย
สุดท้ายผลตอบรับดีมากๆเพราะ
ครับๆอืม
ครับผม
อืม
ราคาคุณดี
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
ราคาคุณเบาแล้วของคุณ
ค่ะ
ครับ
ก็ดีด้วยถึงได้ดังใน
ครับ
TikTok ไง
ใช่ค่ะ
ครับ
เอ
อ้ออะงั้นแนะนำให้เราฟังกันหน่อยสักครับว่าอ่าเริ่มจากตัวรองพื้นที่บอกว่าเป็น
อ ดียังไงเล่ามา
สินค้า ชิ้นแรกที่ออกมา
ใช่
ครับ
รองพื้นของเราเนี่ยคือเรียกง่ายๆว่าเป็นรองพื้น
ครับ
three in one เลยค่ะ
ครับ
ครับ
ทั้งปก ปิดทั้งบำรุงในตัวที่สำคัญมีกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอบวกบวกบวกค่ะ
อ
โอ้โห
ืมโอ้โฮ
ป้องกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี คุมมันกันน้ำกันเหงื่อแบบสุด
ครบหมด
โอ้โฮ
ๆ ครบเลยค่ะ
ครบ จบเลย
ครับผม
เออ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เป็นอีกตัวก็เป็นตัวแป้งพับนะครับผมเราออกแบบมาให้เหมาะสมนะครับให้ใช้คู่กับรองพื้นถ้าถ้ายิ่งใช้คู่กันจะยิ่งปกปิดแล้วก็คุมมันขึ้นไปอีกครับพี่
อา
ใช่
โอ้โฮ
อ๋อ
ใช้ไปนานๆฝ้ากระจุดด่างดำดูจางลงด้วยค่ะ
ครับ ครับเพราะมีบำรุงในตัว
อ๋อมีมี
ใช่มีบำรุงใน
ด้วยครับผม
มี
ตัวค่ะ
มีบำรุงในตัวด้วย
กี่เบอร์ฮะมีกี่เบอร์
อ่ามีสามเฉดสีนะครับผมเบอร์
ครับ
เบอร์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งเหมาะคนที่ผิวขาวนะครับศูนย์สองเหมาะคนที่ผิวสองสีแล้วก็ศูนย์สามเหมาะคนที่ผิวแทนครับผมตัวนี้ไม่
ดู
อ้อ
ต้องกลัววอกไม่ต้องกลัวเทานะครับพี่ว่าเราออกแบบมาให้เหมาะสมกับสีผิวของสาวไทยโดยเฉพาะครับผม
ครับ
อ๋อ ของคนไทยอา
ดูไปดูมาแล้วตอนนี้สามีอินมากเลยนะ
ครับ
คุณคล่องมากเลยนะ
เพราะว่าเขาพัฒนา
คล่องกว่า
เออ
สูตรมาด้วยกัน
ใช
เอ่อเออ
อาพัฒนาสูตรมาด้วยกันนะครับอา
วันนี้มาต้องขอโปรโมชั่นก่อนเลยมีโปรโมชั่นไหมอ่ะ
ครับผม
มีนะครับผมโปรโมชั่นนะครับสำหรับแฟนรายการนะครับผมวันนี้ซื้อรองพื้นนะครับบวกแป้งพับเราแถมฟรีนะครับฟองน้ำหนึ่งชิ้นนะครับผมในราคาเพียงหกร้อยบาทนะครับจากปกติราคา
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมแล้วก็โปรที่สองนะครับสำหรับแฟนรายการเช่นกันครับผมซื้อรองพื้นนะครับบวกแป้งพับนะครับแถมฟองน้ำแถมครีมขมิ้นแล้วก็แถมเซรั่มทั้งหมดห้าชิ้นจุกๆนะครับผมราคาเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับจากปกติราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทนะครับผมส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บปลายทางด้วยครับ
โอ้โ
โอ้โห
ครับผม
ฮ ห้าชิ้น
ใจดีมากนะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
คุณ
บาท
คุณพูดมาเนี่ยคุณปรึกษาภรรยาหรือยัง
ปรึกปรึกปรึกษา
ฮะคุณภรรยาโอ
เออ
เรียบร้อยแล้ว
ปกติปกติขายหลักพันเลยนะคะ
เคไหม นั่นน่ะ
เออ
พันกว่าบาท
สิ เออเพื่อแฟนรายการนะ
สำหรับใช่ค่ะ
ใช่ครับเพื่อแฟนรายการนี้โดยเฉพาะเลยครับพี่
อ่ะขอสักทีนึงจากปากภรรยาจะได้ไม่
โอ้โฮ อะ
อ่า
ตี
ครับ
ค่ะ
กัน
ผม อา
อ่าโปรโมชั่นที่หนึ่งนะคะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
รองพื้นบวกแป้งพับนะคะ แถมฟรีฟองน้ำแกะรองพื้นค่ะ ราคาเพียง หกร้อย บาทค่ะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ โปรโมชั่นที่สองนะคะ รองพื้นบวกแป้งพับนะคะ แถมฟรีค่ะ ครีมขมิ้นหนึ่งเซรั่มหนึ่งฟองน้ำหนึ่งทั้งหมดนี้ ห้า ชิ้นนะคะ จากปกติราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทค่ะ วันนี้พิเศษสำหรับแฟนรายการเลยจะให้เลย เจ็ดร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีเก็บเงิน
โอ้
สุด
ปลายทาง
โฮ
ยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ
จากปกติ พันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท จ่ายเพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับผม
ช่องทางการซื้อนะคะคุณ
โอ้โฮ
จ้ะ
ครับ
พี่ขา ศูนย์ เก้า หก สาม ห้า เก้า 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 แปด สอง ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์นะ
เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ครับ
หรือ add ไลน์นะคะ แอท เชอร์เบน จุด ที เอช ค่ะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ
นี่ทางด้านซ้ายจอ
อ่าง่ายๆคุณผู้ชมครับยกมือถือขึ้นมานะฮะกดกดไปที่แอปกล้อง
ครับผม อา
นะแล้วคุณส่องไปที่หน้าจอทีวีเดี๋ยวมันจะขึ้นลิงก์มาคุณก็เอานิ้วแตะ
ครับพอลิงก์ขึ้นแตะปุ๊บอา
แค่นั้นเองจองสิทธิ์ไว้ก่อน
ค่ะ
ครับ
แค่แตะเข้ามาก็ถือว่าจองสิทธิ์ไว้แล้วเนาะ
ค่ะ จำกัดเพียง หนึ่งร้อย ท่านเท่านั้น
อ้าว หนึ่งร้อยท่าน หนึ่งร้อย
เออ
ท่านนะฮะอา
ใช่ค่ะศูนย์ เก้า หก ค่ะ สาม ห้า เก้า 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 แปด สอง ค่ะ ไลน์นะคะ แอท เชอร์เบน จุด ที เอช ค่ะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้านี้ได้เลยนะคะ
อ่าโอเคอย่ารอช้านะผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆเพราะว่าเขาดังใน
นี่ โอ้โฮ ครับ
TikTok นะแล้วราคานี้คุณหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะ
อา ครับ
ใช่
ใช่ครับผม
ในรายการ
ค่ะ
แซ่บ Today เท่านั้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
นี่เห็นบอกว่าสาย เอา น่าจะไม่น่าจะเหลือ ถึง หนึ่งร้อย แล้วนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าอาจ
ครับผม
เหลือสามสิบ
จะมี
ท่านสุดท้ายแล้วค่ะ
อ่าเพราะว่าลูกค้าก็อย่างที่บอกว่าจริงๆ
อ่าใช่
มีฐานลูกค้าจากใน TikTok ด้วย
ครับ
ใช
จากโซเชียลมีเดีย่อื่นๆด้วย
ห้า
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะที่ใช้อยู่แล้วอาจจะมาซื้อเพิ่มก็ได้เออเพราะว่าวันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษจริงๆ
ค่ะ
ครับ
อ้าวย้ำอีกสักหนึ่งครั้งไหมฮะ
ค่ะ ศูนย์เก้าหก นะคะ สามห้าเก้า เก้าเก้าแปดสอง ค่ะ หรือ ไลน์ นะคะ แอท เชอร์เบน จุด ที เอช ค่ะ โปรโมชั่นนี้นะคะสำหรับ หนึ่งร้อย ท่านแรกสำหรับแฟนรายการเท่านั้นนะคะ
ครับผม
ครับมีคนชมอยู่เมื่อกี้ทักเข้ามาทีมงานยกป้ายบอกว่ามีคนอยากจะแบบขอเป็นตัวแทนได้ไหมอ่ะ
นี่
อ๋อ ได้เลยค่ะ <laughs> ช่วงนี้คือเราราคานี้คือแบบเหมือนได้ราคาตัวแทนไปในตัวเลยค่ะ
ใช่
ครับ
อ่
ครับ
เพราะว่าแบบคุ้มจริงๆ
า
ถูกมาก
ปกติเราขาย
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ใช่ครับผม
ครับ
อ่าอ่าก็ซื้อแล้วไปขาย
ตัวนี้
อ๋อ
ต่อเราก็ไม่ได้ว่าอะไร
เหมาะมาก สงกรานต์นี้อยากให้แบบ
ได้ครับผม <laughs> ทำได้
ใช้เครื่องสำอางของเชอร์เบนมาก เพราะว่าแบบเรากันน้ำแบบขั้นสุด
อืม
เรา
ใช่
ใช่ค่ะ
กันแดดด้วย
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะคะ คุณพี่ขา
อ่าฮะ
เออ
ครับ
โปรแรกนะคะ ซื้อรองพื้นบวกแป้งพับนะคะ แถมฟรีฟองน้ำไข่เกลี่ยรองพื้นค่ะ จากปกติราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท วันนี้จ่ายเพียง
ครับ
หกร้อย บาทส่งฟรีค่ะ โปรโมชั่นที่สองนะคะ ซื้อรองพื้นบวกแป้งพับค่ะ แถมฟรีครีมขมิ้น เซรั่ม และก็ฟองน้ำเกลี่ยรองพื้นค่ะ ทั้งหมดนี้ ห้า ชิ้นนะคะ ปกติราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทค่ะ วันนี้จ่ายเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็
นี่
ค่ะ
ช่องทางนะครับการติดต่ออย่างที่บอกนะครับใครสนใจสำหรับเครื่องสำอางเชอร์เบนเราครับผมโทรเข้ามาที่เบอร์
นะฮะ
ศูนย์ เก้า หก นะครับ สาม ห้า เก้า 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 แปด สอง นะครับผมหรือ add ไลน์นะครับผม แอทเชอร์เบนนะครับจุด ที เอช นะครับผมหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ด้านหน้าจอที่ขึ้นได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจครับผม
อ่าย้ำอีกครั้งนะฮะราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้ว
นี่ ใช่แล้ว
ค่ะ
ใช่ครับผม
นะฮะคุ้มจริงๆ อันนี้เป็นโปรสำหรับ
ครับผม
ZAAB TODAY หนึ่งร้อย สายแรกเท่านั้น ซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่าน่าจะไม่ถึงร้อยแล้วนะฮะ น่าจะไปจน
ใช่ค่ะ ด่วนนะคะด่วนด่วนด่วนเลยค่ะ
ไกลหมดแล้วนะฮะ รีบโทร รีบสแกน รีบ add ไลน์นะครับผมนะฮะ
ย้ำอีกครั้งนะคะ คุณพี่ค่ะ ศูนย์เก้าหก สามห้าเก้า เก้าเก้าแปดสอง ค่ะ หรือ ไลน์ แอท เชอร์เบน จุด ที เอช ค่ะ
นี่
อ่า
สนใจ
ครับผม
ครับ
โปรไหนสามารถทักหาน้องแอดมินได้เลยค่ะ มีคนคอยตอบอยู่ค่ะ
นี่นะครับผมเอาละฮะ
อ่าโอเค นะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับนำโปรดีๆมาฝากเรานะ
ครับ
ค่ะ
จากแบรนด์เชอร์เบนขอบคุณครับ
ฮะขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับผมอ่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ไปพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมามีเรื่องแซ่บๆมาขยี้กันต่อครับ